สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุนะครับ วันที่สิบส่งวันที่สิบเก้านะ ถึงวันที่ยี่สิบนะครับ นี่ส่งมาจาก ลี้นะครับ ลำพูนนะครับ นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อเอียนะ แต่ นี่เป็นซองนะก็เลยฉีกเลยนะครับ ปราบอรินนะครับ วัดบ้านด่าน แบบนี้ นี่ นี่เป็นบล็อกมีเมตตานะ เห็นไหม ปราบอรินราชนะครับ รุ่นนี้ก็เลยไม่แพงนะพันกว่าบาท วิธีดูนะครับ เนี่ย ข้างบนเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ จะเรียบเรียบนะครับ นี่ เห็นไหม จะเป็น ตัวตัดนะนะครับ เป็นเหลี่ยมนะ เป็นสันตรงนี้นะครับ นะครับ พระเนี่ยคมชัด นะ ผิวนะครับ กระแส ปั๊ม มีเมตตา สวย อันนี้สภาพก็ พอสวยนะ แต่ว่าก็คมเนี่ยครับ จมูกโดนเยอะนะครับ เห็นไหม มีรอย เปิดนะครับ สวยๆ ก็พันกว่าบาทเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เช่ามาประมาณพันนะครับ ปล่อยได้พันนิดหน่อยนะครับ อ่า หูเจาะนะครับ แบบนี้ นี่นะครับ หลวงพ่อเอียนะครับ ปราบอริราชนะครับ ใครมีหลวงพ่อเอียนะ ช่วงนี้ก็อาจจะราคาเบา drop หน่อยนะครับ ก็แต่ก็รับเช่านะ ตามราคาตลาดนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ ตึงบ้างหย่อนบ้างนะครับ มาก็รับเช่านะ อย่างนี้ นี่ แบบนี้ ลองค้นที่บ้านนะจะเจอก็ได้นะครับ มันก็เป็นพระไม่แพงนะ ก็เป็นพระ เรียก เขาเรียกพระย่อยนะ ใน ใน ในภาษาของเซียนนะครับ ก็ย่อยก็ยังได้เป็นพันนะ ดีกว่าบางทีไปขายเหมาปล่อยติดไปนะครับ นี่ โอเคนะครับ ใครมีพระ อยากปล่อยส่งรูปมาได้นะ ที่ Line id s i g u n c m นะ s i g u n c m นะครับ ขอบคุณครับ